จะทำเดี๋ยวทำให้ก็ได้
อ่า
แต่ว่าใครไม่มีก็เอาแผ่นนี้ไป
อืม
แต่มันจะ
ทำอะไรครับผม
เทอะทะหน่อย อย่างเครื่องของนิวอะที่ไหนนะ
ศิริราช
ใช่
ศิริราช
มันไม่ move เครื่องของนิวที่ไม่อะไรไม่ล้าวปะ
ศิริราช
ไม่เราครับ
เครื่องคือไม่ล้าวเนี่ยมันเข้า Windows ไม่ได้ใช่ปะล่ะมันเปิดเครื่องติดแต่เข้า Windows
ใช่ เปิดเครื่องติดแต่เข้าไม่ได้
ไม่ได้ก็ไอตัวเนี้ยมันเหมือนว่า
งานงาน
มันจะเป็นตัวรัน Windows ให้
ลองมา
เพื่อที่ให้เราเข้าไปเอา
อืม
backup
ครับ
ไปเอาไฟล์ที่สำคัญออกมา
โอ้ถ้า
โดยที่ไม่ต้องแกะ
อืม
กรณี
เครื่อง
ลองหน้า
หน้าจอดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าโดยไม่ต้องแกะเครื่อง
แล้ว
อืม
ตัวนี้ก็เอานี้ไปได้เลย
งงตอนแรกว่า
ผมยังงงอยู่
ปรับอ่อนแข็งยังไง
แล้ว
ก็
โบลิเวียไม่เอาละพวกนี้มันน่าจะทำงานต่อได้
เสียบของชาติเราไปแล้วมั้งใช่ไหม
เร็วๆรีบ มีแล้วครับ
เออ แต่ไม่ได้ใช้
แล้วก็
ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้เจอยังไม่เจอยังไม่เจอเคส
ก็เสียบนี้แหละ
เร็วๆรีบเร็วๆทำเร็ว
ถ้า ทำตรงนั้น
ใช้สายนี้
เป็นยู
อ่า
เอส บี ธรรมดาใช่ไหม
ยู เอส บี ธรรมดาเสียบเข้าไป
ต้องเสียบไว้ตอน
นี่ละ สองตัว
ตอนปิดเครื่องนี่แหละ
เสียบตอนปิดเครื่อง
อืม
อ่าอ่าแต่ถ้าเกิดใครมีแฟลชไดรฟ์อ่ะทำให้ แต่ว่าแฟลชไดรฟ์ตัวเนี้ยอย่าไปเสียบกับอย่างอื่นนะ
ไม่สามารถจะเอา
เอาไว้ใช้
อ๋อเอาไว้
ไปลงได้
โกดไว้ไอ้นี่อย่างเดียวเลย
ลงไปแล้วค่อยมาล็อก
อ่าไม่
ใช่ไหม
ก็จะอยู่ระดับ
นี่อย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเผลอไปเสียบ มันจะมันจะลบตัวไอ้ตัว run ของมันออก
อ๋อ
จะใช้ไม่ได้
อืม
ของนิวเนี่ยใช้เครื่องรุ่นนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ดันดันเข้า
ก็เปิดเครื่องก่อน เครื่อง เอช พีเนี่ย
อืม อ่า
ต้องบูตเข้าไปออดเพื่อที่จะให้มันเห็นในตัวนี้ก่อน
ครับ
ก็เปิดเครื่องใช่ป่ะ
เปิดธรรมดาเนาะอืม
เปิดธรรมดาแล้วกด อี เอส ซี เนี่ย
มันก็จะอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ อ๋อกดต
อี เอส ซี
ย้ำเข้าไป
จำเข้าไปขึ้นเลยเฮ้ย
ไม่ไรใจ
ไม่ขึ้นเลย
อ้าวเอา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 
เนี่ยเมื่อกี้นี้เหมือนส่งเลย
เอามันยิ่งขึ้นเลย
อ๋อมี
ไม่ตอนคีย์บอร์ดยัง
มีพี่แก้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ามา
อีซี มาแล้ว
ก็เปิดร้าน
ผมก็เป็นสิครับ
ราคาเคมี
ให้กด อี เอส ซี นะ
อ่า
เห็นปะพอ อี เอส ซีปุ๊บ
โอเค
ภาษาอังกฤษอย่างเดียว
ให้เรากด เอฟ เก้า
อ่าคือบูตเมนู
เอฟเก้า เพื่อไปบูตบูตเมนูเนี่ยนะ
อ่า
เอฟ เก้า ปุ๊บ
คือจำไปทำแต่ว่าจำไปทำไม
มันก็จะมีชื่อตัวดิสเนี่ยขึ้นมา ดิสเนี่ยเป็น ASUS
อ่าอ่า
อ๋อตอนนี้มันเหลือแค่
ครับ
ASUS ก็เป็นตัวนี้
เจ็ดปี
เห็นปะคำว่า
อืม
ASUS เห็นปะ
ครับ
อ่า แล้วกดเข้าไปที่ ASUS
แต่แต่ว่าดูพี่ก็มาดูที่ประวัติพี่
กด Enter
มันไม่มีไง
อันเนี้ยมันก็จะบูต
แล้วอันนี้เรา
เสมือนว่าใช้ Windows ตัวเนี้ย
อืม
แทนตัวที่เสีย
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่า
แต่ไอ้ อี เอส ซี กับ เอฟ เก้า แค่เฉพาะรุ่นนี้นะ
อ่าฮะแล้วเขาบอกว่า
รุ่นอื่นต้อง
อืม
เอาอันนี้มัน
ถามกันอีกที
เดียว เอฟ สิบสอง
จะเอาเคมีแล้วหนูเสนอในราคาเท่าไหร่
คนละอันกัน
อาจจะแข็งแรงขึ้นก็ได้
มันก็จะโหลดอยู่
อืม
อ๋อ
จริงๆมัน
ถ้าแฟลชไดรฟ์มันจะ
เครื่องอื่นมันก็กดอีกอีกปุ่มหนึ่งใช่ไหม
มันจะดีกว่านี้
เอฟ สิบสอง มั่ง
เอสิบสอง
ไม่ ใช้ใช้ใช้
เอฟ สิบมั่ง
Shift Restart ดิ
อืม
มันเป็น Windows สิบแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่มันเปิดไม่ได้
เอาเปิดไม่ได้
เออ
ไม่ได้เลย
ที่เขาอยากจะทำเพราะมันเปิดไม่ได้
ส่งคืน
หน้าจอมันด
ส่งคืนในที่หมดเลย
อันนี้ยกให้นิวเลย
เออขอบคุณครับ
จะถึง
กดกดทุกปุ่มเลย
ก่อนแป๊บๆนะ
ก็แรกๆก็อย่างนี้แหละ
ก็ไฟล์ที่จะเอาเอามาออกมาก็คือไฟล์ backup
อืม
กับใน ซี เอส ดี เอามาสองไฟล์นะออกมาให้ได้ แค่นั้นเองไม่ได้ก็เอา backup มาอย่างเดียวก็ได้
ถ้าเป็นเวอร์ชันบาร์โค้ดก็ลำบากหน่อย ผมไม่รู้สติกเกอร์เป็นแบบไหนวะ
อ๋อนี่ คิว อาร์
เอาคิว
อืม
เออ
อาร์
อืม
ต้องเอา ซี เอส ดีมาด้วยเพราะมันอยู่ใน
ก็สบายแล้ว
C
ต้องเอา ซี เอส ดี มามันจะ
เอามาเข้าใน C ไม่ได้หรอแล้วแต่มันบูตผ่าน
ง่าย
ไม่เข้าได้
เข้า
แต่
เนี่ยบูทผ่าน พี อี ได้แล้ว
แต่ยังไงอะ ยังไงก็ต้องมีแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่ง เพราะว่าต้องกรอกข้อมูลออกมา
เออนอกนอกจากนี้ต้องเอาแฟลชไดรฟ์ไปอีกตัวด้วยเออ
เออ ใช่
แต่คนนี้พี่นิวมีแฟลชไดรฟ์หรือยัง
ไม่ไม่มีเรามีขาย
ก็เดี๋ยวลองไปหาดู
ผมก็มี
มีโดนออกไหม
โอ้ แย่งแล้วอ่ะ
อ้าว พูดช้า
แย่งขายซะแล้วเราอุตส่าห์เปิดก่อน
มันเสียบแฟลชไดรฟ์หลังบูทได้ปะหรือต้องเสียบก่อน
ได้เสียบได้พี่
เสียบได้อยู่ใช่ไหมอ่า
ขึ้นขึ้นเป็น Windows
อ๋อ
หลังบูทหมายถึงไง
หมายถึงบูท พีอีแล้วเนี่ยค่อยเสียบแฟลชไดรฟ์ได้ไหม
หมายถึงพอขึ้นพีอีแล้วอ่ะ
อ๋อได้
ได้ใช่ปะ
ได้
ใช่ใช่
มันรัน Windows ผ่านแฟลชไดรฟ์
อะ
มันรันผ่านแฟลชไดรฟ์
อะไรนะ
มันรันเข้าผ่านผ่านแฟลชไดรฟ์แล้ว
ไม่ผ่าน ซี ดี เพราะว่าไอ้ที่อยากให้ ซี ดี ไปอ่ะ
อ๋อซีดี
บางทีอ่ะเผลอเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปติดไวรัสที่อื่นก็เจ๊งอีก
อ๋อ
อืม
เคยให้ไปแล้ว
อ่ากำลังคิดอยู่ว่า
อยู่ไหนได้ไปแล้ว
อยู่ไหน
ได้ไปทุกคนตอนแรกอ่ะคือที่ที่ไม่ได้ให้เป็นแฟลชได
อ๋อ
มีสเปซสักสองตัวเอาตัวเก็บข้อมูลอะ
รฟ์เป็นเพราะว่ากลัวไปเสียบแล้วมันพัง
ใช่จำได้
จำได้ว่าแจกไป
เธอจะมีเดียว
อยู่
แล้ว
เอาเก็บข้อมูล
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้
ไฟล์แถวเข้าลูกค้าสักอันหนึ่งแล้วก็
อ่า
หลายคน
พี อี สักอันหนึ่ง
แน่
อืม
อ่า
นี่เปลี่ยนเลยเห็นไหม
ว่าจะเอาคืน
สองอัน
ได้แล้วนะ
แล้วเพราะว่า เขียนไม่ไกลให้พี่ยาขับรถได้
อ่ะ
มันไม่ไกลให้พี่ยาเขาขับรถได้
ก็ใช่ไง
อ่ะอันนี้ก็เป็น
อ่า
เออไม่ไกลไงก็อยู่นี่ถึงวันศุกร์ได้
Highland Boot มันเป็น เนี่ยมันก็จะใช้ในเนี้ยบูทแทนวิดีโอที่เสีย
อืม
เขาแจกให้ไหม
ไม่เกี่ยวเลย
ได้กี่คน
ไม่ขายแล้ว กรีดอะไรเงี้ยมาวันแรกกูกรีดเลย มา
ทำได้น่าทำได้น่าจะเร็วกว่านี้
ประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดเลย งานแรกของกูคือไงกรีดแผ่นเลย
ถ้าเป็นคอมเคสมันจะเร็วกว่านี้ไหมครับ หรือว่าเท่ากันครับ
แล้วกรีดปุ๊บเส้น
เร็วกว่า
มันอาจจะนี่มันอาจจะที่
แฟลชไดรฟ์จะดีกว่า
อ๋อตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มันซับมันใช้จาก ซี ดี ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
กรีดแล้วเส้น
ต่างกันต่อกันยาก
ไม่รู้ว่าไปแบบไหน
ผมสอบถามเลยมันมีกรณีที่แบบ
พอมันบูตมามันมันมันก็จะมีหน้าจอคอมนี่แหละ
อืม
คอมเหมือนคอมเราเนี่ยแหละแล้วก็เข้าไป
ทำไมไม่เอาตัวนั้น
ใช่
อุ้ยนี่เยอะสุดแล้วนะ
เยอะเยอะแล้วส่วนมากก็สี่ช่อง
ใช่
ข้างหลังส่วนใหญ่
ข้างหน้า
สี่ข้างหน้าข้างหน้าก็
อีกสี่นะ
ข้างหน้า
แต่ว่าส่วนมากอ่ะไอเนี้ยมันเป็นคอมที่เขาเรียกว่า
เห็นปะมันจะขึ้นมาเหมือน
โอเคครับ
Windows เรานี่แหละ
ถ้าเกิดคอม
ขึ้นขึ้นแล้วมายากกันมัน
ไอ้พวกบอร์ดที่ซื้อแยก
ไม่หรอกบางที
แล้วก็
เจอเจอโรงพยาบาลปรินเตอร์สองใช่ไหมครับปรินเตอร์สองตัวนี้เมาส์เมาส์กับปรินเตอร์
ไม่เมาส์คีย์บอร์ด
ปิดไปเลย
ที่จะไปข้างหน้า
เหรอครับ
แล้วก็ทำการ
พอข้างหน้าบางทีมันมัน
เข้าเหมือนเข้าคอมเรา
ครับ
อ่า
นี่ที่อยากเปิด แล้วก็ไขควงงัดมา
เห็นปะมันก็จะเห็นได้ ได้เราได้ดี
ข้างหลัง
ได้ดี
เห็นปะก็เอา backup ออกมา แค่นั้นเอง backup แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเห็นปะ
อืม ซี เอส ไอ ดี
อ่าเอาออกมาสอง
สองอัน
เราไปวางไว้ในไหน
เอาวางในแฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์เดี๋ยว
อ่ะลองเสียบดู
มีไหมไม่มีเรามีขาย
มีป่ะไม่มีเราไม่ขาย
ลองลองดูก่อนเลย
โอ้โหเสียบแยกเลย
ไม่มีมีขายนะ
ขึ้นมาวะ
รูปโป๊เต็มเลย
ไม่ไม่มีไม่มีรูปอะเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหว อ้าว
เอา
ค้างมาแล้ววะ
มีขายนะ
หรือว่ามันโหลดเห็นไอ้แฟลชไดรฟ์นี่แหละ
แฟลชไดรฟ์ก็เข้า อ๋อ นี่ไม่ไม่มีซีดีใช่ไหม
อันนี้ตัวนี้ มันไม่น่านานขนาดนี้นะ
เมื่อวานไปทำอะไรมา
อยู่ๆตื่นมาก็แย่
เดี๋ยวพาไปเล่นอันนี้โดน ไปเจอเขาไปเล่น โดนมัน
เศร้าเศร้าเศร้า
ให้เป็น
ไม่ขึ้นวะ
ดูเสียบเสียบอ่ะไม่มีไฟ
ที่หนึ่งโดน
อ๋ออันนี้ไม่มันไม่มีไฟเลย
เออได้แล้วอ๋อแสดงว่า
ทาสีไว้อยู่คนเดียวเลย กลับแล้วเหรอ กลับยัง
ได้
อืม
เนี่ย
ด้วยเนี่ยพี่มีเจมีมีเจแปนด้วย
นี่ไง
เพราะว่า
อ่า
หนึ่งหนึ่ง
มีเจแปน
แล้วแล้วแล้วที่ไปไปดึง
ฮะ
ออกเทียบเชิญไอทีเขายังวันเนี้ย
ก็นี่ไงก็
อ่าเมื่อกี้ backup ตรงนี้อ่า
แล้วก็ copy มาไว้ในแฟลชไดรฟ์
อืม
กับ
โฟลเดอร์ backup กับโฟลเดอร์ ซี เอส ดี นี้ไปไว้ในแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบ
คือความจริง ถ้าเกิดจะให้ง่ายกว่านั้นอีกนะ ถ้าไม่อยากเยอะนะ แค่ ซี เอส ดี แล้วก็สติกเกอร์กับ report
อ๋อ
แต่ก็เอาก๊อปไปหมดเลยก็ได้
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
เยอะแยะไม่ใช่